Allah Akbar.
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมสงครามนะฮะเกมนี้ เป็นเกมที่ต้องเล่นอย่างมันระมัดระวังครับไม่งั้นเราตายโหทันทีครับ เออเกมนี้ดีตรงที่ว่าเราสามารถปรับแต่ง ได้ทุกอย่างนะฮะ ไออย่างเช่นกระสุนปืนเราก็เลือกได้ว่าเราจะเลือกประเภทไหนนะครับแต่มันก็จะมีน้ำหนักมาให้นะฮะ อันนี้ครับแล้วเราก็เลือกผมชอบกล้องแบบนี้ครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ปรับแต่งระเบิดได้นะว่าจะอยากได้ระเบิดควันแฟลช อะไรนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราเป็นโจรครับเราต้องทำหน้าที่ ปกป้องพื้นที่นะฮะไม่ให้โดนยึดทั้งสามจุด พูดง่ายๆคือว่าถ้าโดนยึดสามจุดนี้เราก็แพ้ครับแต่ถ้าโดนยึด หนึ่งถึงหรือว่าสองจุดเนี่ยเราก็ไม่แพ้ ไปครับ เกมนี้นี่ตายง่ายมากนะฮะโดนยิงนัดเดียวตาย ประมาณนั้นเลย ไปครับ
I got Allahu Akbar in B. Tell me if I will detonate.
ส่วนใหญ่จะเป็นคนสิงคโปร์นะฮะที่เล่นเนี่ย เน็ตก็เลยไม่ต่างอะไรจากบ้านเรา มีคนตายฮะ ไป ไป ไปเร็ว นี่ไง โอ้โห เราเข้ามา เป็นหน่วยสวานะ เกมนี้นี่เราไม่มีเป้านะครับ ถ้าเจอใกล้ๆก็ต้องกราดนะครับแต่ถ้าอยากมีเป้าก็ต้องเล็ง ไม่เหมือนเกมสงครามทั่วไปนะครับ อุ้ย พื้นที่ บี เราโดนแล้ว ต้องกลับเฮ้ย เรียบร้อยครับ นัดเดียวตาย สบายใจฮะ เราก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะครับ ห้องน้ำ เรียบร้อยนั่นไง ตายฮะมันก็จะมีเวฟการเกิดเรื่อยๆนะครับก็คือว่าเราไม่ได้ตายแล้วเกิดทันทีนะฮะ มันก็จะมีแบบว่าเป็นรอบๆไป นาทีละรอบครับ อีกยี่สิบสี่วิผมจะเกิดนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกปืนที่อยากเล่นได้ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ ตำแหน่งฮะเราสามารถเลือกได้ถ้ามันว่างอยู่ปืนก็จะแตกต่างกันไป อ่ะเล่นปืนนี้ดีกว่าผมชอบ ติดกล้องแบบนี้นะฮะ เลือกเกราะหน่อยครับเอาถึกๆมันจะมีเกราะแบบเบาๆกับเกราะถึกๆนะฮะก็แล้วแต่ครับว่าอยากเล่นแบบไหน ไปเร็ว let's go ไปเร็วพวกโอ้ยนี่ เนี่ยยิงอะไร โอ้ยกระตุก
Hey, I'm loading.
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย โอ้โหปาระเบิดยัดเข้าไปฮะ เอา <laughs> เอา กูโอ้กูขอโทษ <laughs> คือมันวิ่งมาผางมา <laughs> วิ่งมาขวางเป้าโดนกระบาลเลย ยิงไป
Okay, I'm reloading.
ไอหมอเนี่ยดักซุ่มยิงอย่างเดียวเลย วิ่งไปดีกว่าครับหาพื้นที่ที่เราสามารถดักได้ เฮ้ยพวกไปไหน โอ้โหยิงกันกระหน่ำ ยิงบ้างเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อกี้เดินอยู่ตรงนี้นี่ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะแม่งเอ้ย ชิบหายแล้ว มันรู้ตำแหน่งเราแล้วครับ อืม โอ้ย บ้าจริงยิงไม่โดนไอ้สัสช่วยกูด้วย เฮ้ย อ้าวเพื่อนเรายิงตายอ้าว โอ้โหนี่ดีนะที่เราผมเอาเกาะมานะครับไม่งั้นตายไปแล้วครับ ปาระเบิดยัดแม่งเลย เอา ไอเกมนี้แปลกอย่างนึงครับเวลาเราฆ่าได้แม่งไม่ขึ้นชื่อว่าเราฆ่าได้แล้ว แม่งไม่รู้ตายหรือยังนะ โอ้ยหูอื้อ เฮ้ย ได้ยินเสียงปืนทางนี้ครับ ยิงไปก่อนทำเซียน ไปครับเราต้องไปฆ่ามัน <laughs> ลงครับลงลง ลงไปบู๊อะ โอ้ยตายหมดแล้วครับพวกแม่ง ลุย ลุย กลัด ตายไหม ตายเรียบร้อยได้ฆ่าแล้วอ้าว ชิบหายครับตายเหมือนกัน ก็ต้องรอเกิดไปรอบๆไปฮะ ตอนนี้เพื่อนเราก็ยังเล่นกันอยู่ เฮ้ยยิง <laughs> โอ้โห ตอนนี้ผมฆ่าไปสี่ตัวตายเก้านะ สกอร์ไม่เลวร้ายครับ เมื่อไหร่จะเกิดครับเนี่ยพี่ ใช้เวลาเกิดนานมากครับเกมนี้บ้าบอมาก อ่าอีกยี่สิบหกวิ ซุ่มอย่างเดียวครับเราปกป้องพื้นที่ก็ซุ่มอย่างเดียว นั่นไงนั่นไง อีกเก้าวิเราก็จะเกิดนะฮะ มันใกล้แพ้เราแล้วครับเพราะว่ามันมันบุกยึดพื้นที่ไม่ได้ แสดงว่าทีมงานเราดีฮะ ไปไปไปพื้นที่ปกป้องพื้นที่แล้ว วิ่งหน้าตั้งกันเลยฮะ มีเสียงอิสลามสวดนะ
Look out, I'm throwing a grenade.
อย่าไประเบิดโอ้ยเกือบตาย บางทียิงมั่วๆก็ตายนะฮะเพราะมันนัดเดียวตาย ไม่ต้องคิดเลยมากครับ เฮ้ยนี่ไง กูเห็นมึงแล้วนี่ไง โอ้ยโอ้ย โอเคครับเราชนะแล้วนะฮะเพราะว่ามันบุกไม่ได้ มันจะบุกได้ไงครับฝั่งโน้นแม่งไม่มีคนเลย <laughs> ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับบ๊ายบาย